อย่ามาใกล้โว้ยโดดเป็นลิงเลยไปพุ่นไปกวนเจ้าไป ไปไปไป อย่ามาใกล้ ไปพุ่นนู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 ่นไปกวนไอ้เจ้าเร็ว ไปกวนไอ้เจ้ามันนั่งอยู่นู่นนะมานี่มามานี่มา ขี่หาพามึงบ่าบ่เล่นน้ำแล้ว เอียสกปรกเอีย
ขี้ไม่รู้อย่างขี้นะตัวเนี้ย
เออเรียนกับตัวนี้ดีกว่า
เอียขี้แล้วมันเรียนหนีน่ะ
ยังแบง มันขี่บ่แบงหึเอียทุเรศอฟฟิศ อืมอย่ามาใกล้ อืมอืมอย่ามาใกล้กูเด้เหม็นขี่วะเขาพักกันขี่ทั้งนอกแล้วมันขี่ทั้งใน เจ้าดมดาครับเจ้า อืมเหม็นขี่อืมขี่บรุจักหม่องนะมึงเนาะมอมเลยแต่บ้าไปเอาไปกวนมันกวนเจ้าไป เจ้า เจ้า พี่เจ้า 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 โอ้ย <laughs> มาฆ่านี่
เขาเบื่อ
ฟงเลยวะ
เขาเบื่อ
พี่เจ้าหายไปไหนวะ มันจะยังอยู่ที่นี่เลยกูตั้งแต่นะอยู่ไปอยู่มันมาใกล้กันดีที่สุด อ้าวแค่นี้ว่านี่ว่าอ่ะเอาตัวนี้ไปเอาไปเลี้ยงน้องหน่อยอยู่ข้างบนน่ะอืมอยู่กับน้องหน่อยอันมันอยู่ต้องเทิงกูจีลงข้างล่างเอาอยู่โลกเดียวกัน พี่เจ้า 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 โอ้ยย่างไปตั้งหนึ่งพอตั้งหนึ่งอยู่ไปตั้งไหนเลยล่ะกินน้ำกันดอกอืมมาพี่เจ้ามา มาพี่เจ้าเร็วๆพี่เจ้า พี่เจ้าออกหาพ่อบ้างบ่
กูขอลอกล่ะ เปลี่ยนเสียงซะ
กูยังหาเสียงบ่ได้เนาะอ่ะเร็ว
โอ้ยโอเคก็เสียงดี
พี่เจ้า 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 เล่นกับหนูหน่อยอืมไม่มีการเล่นด้วย หิวเด้วะมีสวบอีนี่ดีบ่วะมีใจล่ะ แม่สวย เอาไปเล่นกับแม่สวยเร็วไปเล่นกับแม่สวยดิ ไม่เอากลัว ไปอย่ามานู่นนู่นนู่นไปหาพี่เจ้า ไปหาเจ้านู่นไป ไปหาพี่เจ้าอ่ะอ่ะพี่เจ้า อย่ามาไกลกูแบงอย่าอย่าให้ตั้งจันหอมแก้มพี่เจ้าเร็วรักรักกันเออโว้ย หอมแก้มหอมแก้มพี่เจ้า กล้ากัดน้องเหรอ กล้ากัดน้องก็มีปัญหากับพี่กับพ่อนะฮะมึงอยากอยู่ในแก้วเหมือนอีถากใช่ไหมหืม
บอกบอกบอกคุยดิ
อยากเป็นหมาในแก้วไหม พี่เจ้า โอ้ยกูย้ายไปมุมหนึ่งยังมามุมหนึ่งอยู่ โอ้ยแบงเอามันออกจากชีวิตกูเนี่ยเออ ไปหยอกกันละซูไปเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเป็นลิงเลยวะอืม อย่าเฮ็ดกันแห้งอย่าเฮ็ดกันแห้งอย่าเฮ็ดกันแห้งเบาๆอืมอย่าเล่นกันแห้งไหมล่ะ